สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะครับผมนะก็อยู่ใน map อ่า Attack on Titan นะครับผมนะซึ่งก็เป็น map ในมือถือป่ะนะครับผมนะคือผมก็จะพยายามหา map ในมือถือก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมนั่นเองนะครับผมนะก็แบบนี้น่าจะเล่นในมือถือได้นะผมมองดูรอบๆแล้วหรือว่า map นี้ผมว่าโอเคกว่า map ที่แล้วเยอะเลยนะครับผมนะซึ่งแบบมันดูดีกว่าเยอะดูระบงระบบดีนะครับผมนะดูการเดินหรือว่าดูภาพอะไรอย่างนี้ดู map เอาง่ายคือดู map คือแบบว่ามันดูดีกว่าเยอะดูดิฮะโอ้ดูดิผมว่า bug แทบจะไม่มีเลยหรือเปล่านะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวสำหรับลิงก์นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะลิงก์ map นะโอเคอันนี้ก็คืออะไรอุปกรณ์ขยายสามมิติกดคลิกดิใครมาเดินตามกูวะเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> โอเคฮะโอเคนี่ไงเอามาได้ครับผมโอ้ซึ่งอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติก็สามารถได้ใช้ในแมปนี้ได้นะสำหรับในมือถือนะครับผมโอ้เท่มากผมบอกไว้เลยโอ้ยผมผมว่าเสื้อเสื้อผมนี่แม่งเข้ากับแมปนี้ว่ะดูดิโอ้อย่างเท่ฮะ <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อเป็นเข็มกลัดนะก็ว่าอะไรโอเคฮะซึ่งไททันก็มีนะครับผมแบบนี้ก็สามารถมาฆ่าได้นี่คืออะไรฮะ horse shop นะเป็นเอ่อร้านม้านั่นเองโอ้ไหนอะเลือกไงชุดอ๋อเลือกเสร็จแล้วอ๋อนี่ปะโอ้อ๋อนี่ไงนี่ฮะสามารถขี่ม้าได้เอาแล้วเดินยังไงอ้าวฮัลโหลไอ้ที่เดินไม่ได้เหรอเอ้ยผมเปิดเสียงเกมก่อนแป๊บนึงนะเมื่อกี้ผมปิดผมผมได้ยินแว่วๆว่ามันมีเสียงเกมอะไอ้เสียงเพลงโอเคมิวได้ใช่ปะอ้าวเดินไม่ได้ฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ยกระโดดได้กระโดดได้แต่เดินไม่ได้หรือเดินลูกศรวะเอาไม่ได้แย่ละแล้วลงม้าไงวะทีนี้กู <laughs> เอ้าอ่าอ่าโอเคโอ้ขี่ม้าไม่ได้ฮะน่าจะแนวสับน่าจะได้ปะผมไม่แน่ใจนะฮะโอ้นี่ครับผมนะซึ่งแมปนี้นะครับผมนะก็เหมือนกับแมพไททันปกติเลยนะที่แบบว่าใช้อุปกรณ์ขยายสามมิติแบบเกาะฝาผนังหรือเกาะบ้านเกาะหลังคาอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าถ้าเป็นแมปที่แล้วคือแม่งเกาะบนฟ้าก็ได้นะครับผมนะซึ่งผมว่ามันดูดีกว่าแมปที่แล้วเยอะเลยฮะโอเคเราไปดูดีกว่าฮะว่านี่คืออะไรมันมีสัญลักษณ์อะไรไม่รู้ข้างบนโอเคโอ้นี่ฮะมีไททันตามปกติเลยนะครับผมนะก็สามารถมาไล่ฆ่าได้นี่คืออะไรมาเติมแก๊สเหรอเลื่อนรีมูฟนี่คืออะไรวะอ๋อลบม้าเหรอไม่รู้ฮะโอ้ยแล้วมันจะมืดแล้วเนี่ยโอ้มองอะไรไม่เห็นฮะโอ้ไททันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไททันเยอะเหมือนกันคนเล่นเยอะปะคนเล่นเยอะอยู่ครับผมนะรู้สึกว่าแบบนี้คือผมจะเคยเล่นไปแล้วนะแต่ว่าตอนนั้นยังไม่รู้ไงว่ามันเออในมือถือสามารถเล่นได้หรือไม่ได้ฮะ โอ้ยมืดไอ้เหี้ยมืดแล้วมองอะไรไม่เห็นเลย มองเห็นแต่ไททันนะเราดูฟันตามดูดีกว่าว่ามีระบบฟันตาอุ้ยมีโอ้ก็เหมือนกับในคอมเลยนะครับผมนะเหมือนกับ map นั่นเลยโอเคนี่ครับผมฟันเฮ้ยโดนเหยียบ อืมฟันตาใครฟันวะ เฮ้ยฟันแขนฟันฟันแขนขาดได้โอ้เดี๋ยวผมลองฟันขาดูดิ เฮ้ยเช้าแล้วเหรออะไรเอายัง ฟันขาดูฮะ ฟันขาไม่ได้เหรออ้าวเอา ไอ้กูโดนเหยียบตายเลยโอโอเคฮะก็เล่นในมือถือได้นะครับนี่คืออะไรอ่ะ อ้าว แก๊สสำรองเหรอโอ้มีงี้ด้วยเป็นหน่วย support อะไรงี้วะ แบบนี้ก็คือมันก็ไว้มาฆ่าไททันแบบขำๆนะครับผมนะก็ไม่ต่างอะไรกับ map ที่แล้วเลยเอ้ยผมผมไม่แน่ใจว่าในโทรศัพท์มันจะเล่นยากหรือเปล่านะเพราะว่ามันเนี่ยเห็นปะอย่างที่เห็นนะมันต้องแบบว่าคอยใช้สลิงแบบเกาะพวกหลังคาพวก อ่าสิ่งก่อสร้าง ฝั่งนี้เคยมาแล้วลองไปฝั่งดูดิ เอ้ยผมชอบท่าหมุนตัวเวลามันสลิงแล้วหมุนตัวด้วยฮะโคตรเท่เลยทุกคนในคอมก็สามารถเล่นได้ฮะในมือถือก็เล่นได้ทำไมกดวิ่งไม่ได้วะ โอเค มันแปลงร่างได้หรือเปล่า ไม่น่าได้นะผมว่า อ๋อนี่ข้างบนนี่คือปุ่มโจมตีปะเนี่ยใช่ปะไม่รู้ นี่คืออะไรอะโลอ๋อปรับกราฟิกเหรอ มีการปรับแบบภาพ Teleport Open อ๋อ เฮ้ย มีมาเลด้วยเหรอเฮ้ย เราไปดูดิ อ้าวไม่ไปอ่ะ อ้าวไม่ไป อ้าวอ้าว อ๋อที่ warp ได้มีแค่สองที่เหรอยังไม่เสร็จเหรอหรือว่าอะไร อ๋อที่ warp ได้มีแค่สองที่ฮะมีแค่บนกำแพงกับเอ่อในตัวเมืองตรงนั้นนะครับผมในสคริปต์นี่คืออะไร อ๋อไม่รู้กูกดมั่วแล้วทีนี้อะ สคริปต์ ซีซั่นสองเหรอคืออะไร เชี่ยเลยวะ ไม่รู้อะ ฝั่งนี้เคยมาแล้วนี่อย่าไปฝั่งดูอะ เอ้ยอ๋อนี่ไงอีกฝั่ง ว้ามันโอ้มีคนด้วยฮะมีคนด้วย ก็มีระบบฟันตานะครับผมฟันแขนเดี๋ยวลองฟันแขนดู นี่ไงแขนขาดโอ้ย โอ้ยอย่าเหยียบกูอย่าเหยียบกู โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมันเตะกูกระเด็นเลย โอ้มีฟันแขนด้วยนะครับผมนะถ้าเป็นเซิร์ฟในคอมก็คือมันต้องแบบ up skill ก่อนมันถึงจะฟันแขนได้นะครับผมนะเออ ฟันตา แล้วก็ฟันขา ฟันขาไม่มีนะ เออ ฟันขาไม่มีนะฮะ ในครับผม ผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถฆ่าได้แล้วก็เอาตังค์ มีตังค์ป่ะ มันมีร้านคงร้านค้าอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่แน่ใจฮะ ก็ลองลองมาเล่นดูกันได้นะครับผมนะ ในมือถือ เล่นยากเล่นง่ายไง ผมไม่รู้นะ อันนี้ ผมหามาให้ละ เฮ้ย ใครโดนจับ เฮ้ย โอ้ ช่วยไม่ทัน โอ้ มีระบบโดนจับกินด้วย เอาเรียบร้อย เพื่อนลงนอนเลยฮะ โอ้ ช่วยไม่ทันนะ เมื่อกี้ผมฟันตาไป โอ้โห มีระบบโดนจับกินด้วยฮะ ระวังด้วย ละกัน ระวังด้วยละกัน ก็ฆ่าได้ท่านแบบ ไม่มีอะไร เออ ฆ่าเฉยๆ ถ้ามันมีแบบพวกระวงเลเวลมา ผมว่าน่าจะดีนะจริงๆ แล้วอัพ skill เออ แล้วก็ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องแบบตายแล้วก็ต้องเริ่มใหม่อะ เออ เซิร์ฟ ไอเซิร์ฟ ไอ map นั้นคือแบบว่า คนหายหมดเลยอะ คือ คือคนน่าจะขี้เกียจฟาร์มใหม่อะ ผมดูสภาพละ ตอนมันมาแรกๆนี่คือแบบว่า สองสามพันคนนะเข้ามาเล่นอะ ตอนนี้แม่งเหลือ ห้าหกร้อยคน <laughs> เออ โอ้ ฟันแขน เออ สวยเพื่อน โอ้ หน่วยสำรวจ ฟันคอเพื่อน เดี๋ยวดูดูเพื่อนฆ่าดิ อันนี้น่าจะเล่นในมือถือปะไม่เงี้ยผม อืม อย่างโหดเลย โอ้โหย เฮ้ย ดูเพื่อน ดูเพื่อน ดูเพื่อนฆ่าเนี่ย วิ่งอ้อมหลังเนี่ย สเต็ปวิ่งอ้อมหลัง แล้วก็ยังไง แล้วก็ นี่ฮะ โอ้ย อย่างเท่เลย <laughs> โอเค ก็ map ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ คือมันมีจุด warp หลายจุดนะ แต่ว่า map มันยังไม่เสร็จว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะนี่ โอ้โห มืดละ มองเลยแทบไม่เห็นเลยทุกคน มายิ่งมาไกลคือแบบว่าก็แทบจะไม่มีที่สลิงให้เล่นเลย มีภูคงภูเขาอยู่ไกลๆ เฮ้ย มีใครอยู่ตรงนั้นด้วยวะ นายมาเล่นไกลเหลือเกินเพื่อน ฟันตา ฟันตา แล้วก็วิ่งอ้อมหลังฮะ สเต็ปคลาสสิก นี่ไง <laughs> โอเคอะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นสเต็ปแบบ อ่า ในอีกเซิร์ฟนึงดู นี่เอาผม อ่า ข้างหลังนี้แล้วก็ เอา เอา เฮ้ย อะไรอะ เมื่อกี้ผมฟันแล้วไม่ใช่ทำไมไม่ตายวะ What? โอเคนะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะ ก็คือเป็นแบบในมือถือเล่นขำๆได้นะครับผมนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะจะเป็นแบบไหนก็สามารถที่จะ เอ่อ กดติดตามผมได้นะ ก็เพื่อดูคลิปต่อๆไปนั่นเองนะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้บายผม